ไปที่คำถามแรกอาจารย์เงื่อนไขของการละหมาดรวมมีอะไรบ้างในสถานะใดบ้าง
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดจริงๆแล้วเราเราเคยได้ยินคำสองคำเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอด
อืม
คือย่อรวม
ครับ
คือเวลาเราจะได้ฟังการบรรยายเราได้ฟังการพูดคุยในเรื่องของลักษณะของการละหมาดเนี่ยเราก็จะได้ยินคำว่าย่อแล้วก็รวม
อืม
ย่อแล้วก็รวม
ครับ
ได้ยินจนเข้าใจได้ว่าการย่อจะต้องตามมาด้วยการรวม
อืม
เข้าใจได้ว่าเป็นสองอย่างที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอด
ครับ
นี่คือประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ที่ผมพอจะจับประเด็นได้นะ
ครับ
บางคนเข้าใจว่าถ้าหากใครก็ตามที่ย่อละหมาดเขาจำเป็นจะต้องรวมด้วย
อืม
นี่คือประการที่หนึ่ง
ครับ
หรือถ้าใครก็ตามที่จะรวมละหมาดเขาจะต้องย่อด้วย
อืม
เข้าใจไหม
อันอันนี้เป็น
อันนี้คือ
ชุดความคิด
อาใช่
สองอัน
คือเราต้องยอมรับว่าหลายคนเข้าใจแบบนี้
อืม
เข้าใจแบบนี้ว่าแปลว่าถ้าถ้าย่อเนี่ยต้องรวมด้วยหรือถ้ารวมเนี่ยต้องย่อด้วย
อืม
ทีนี้เมื่อไปเข้าใจว่าสองสิ่งนี้คือการกระทำสองอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยมันก็เลยต้องนึกถึงว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นแปลว่าการย่อและการรวมจะต้องสำหรับคนเดินทางเท่านั้น
อันนี้ชุดความคิดหนึ่ง
เข้าใจไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเชื่อว่ามันอยู่ด้วยกันไง
ครับ อืม
เมื่อสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยแน่นอนที่สุดในสภาวะปกติมันทำไม่ได้หรอกมันจะต้องทำเฉพาะคนเดินทาง
ครับ
เข้าใจนะทีนี้เมื่อเขาเข้าใจอย่างนี้เนี่ยก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเกิดการรวมละหมาดโดยไม่มีการย่อเนี่ยจะเกิดข้อสงสัยทันทีอ้าวสองเรื่องนี้แยกจากกันได้เหรอ
อืม
สองคือถ้าไม่ใช่คนเดินทางเนี่ยสามารถรวมได้เหรอ
อืม
เข้าใจยังเพราะโดยพื้นฐานน่ะเขาไปเข้าใจว่าถ้าย่อต้องรวมถ้ารวมต้องย่อ
ครับ
และถ้าตั้งสมมติฐานอย่างนี้แปลว่ามันเฉพาะคนเดินทางเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้มาเข้าใจกันใหม่มาเข้าใจกันใหม่อย่างแรกเลยการย่อเนี่ยจะอนุมัติสำหรับมุซาฟิรคือคนที่เป็นผู้เดินทางเท่านั้น
อืม
นี่ข้อที่หนึ่งก่อน แปลว่าสภาพของเรานะมีสองสภาพ
ครับ
หนึ่งสภาพของการเป็นผู้เดินทาง กับสภาพของผู้ที่ไม่ใช่ผู้เดินทาง
อืม
ละหมาดประเภทย่อนั้น จะสำหรับคนที่อยู่ในสภาพของการเป็นผู้เดินทางเท่านั้น
ครับ
ท่านจำให้ดีนะเราผมพูดถึงย่อนะ
อืม
แปลว่าถ้าคนอยู่ในภาวะปกติ ไม่ได้เดินทางเนี่ย จะใช้สิทธิ์ของการเป็นการย่อละหมาดไม่ได้
อืม ไม่เข้าเกณฑ์
นี่คือหลักก่อนไม่เข้าเกณฑ์
ครับ
แต่ถ้าสภาพของท่านเป็นสภาพของการเป็นผู้ไม่ใช่ผู้เดินทาง ไม่ใช่ผู้เดินทาง
ครับ
แปลว่าท่านจะต้องละหมาดเต็ม ถ้าเป็นผู้เดินทางถึงจะได้ ข้อผ่อนปลนคือการละหมาดย่อ
อืม
อันนี้หลักก่อน ทีนี้หลายคนอาจจะฟังแล้วถามว่าอาจารย์แล้วรวมล่ะ ทำไมอาจารย์พูดถึงย่ออย่างเดียว
ครับ
ผมกำลังพูดถึงลักษณะเฉพาะ ว่าถ้าจะย่อจะต้องสำหรับผู้เดินทาง
อืม
ถ้าคนคนนั้นมิได้เดินทางไม่อนุญาตให้ย่อ
ครับ
นี่คือประการที่หนึ่ง ย่อก็คือย่อประเภทละหมาดสี่รอกะห์ให้เหลือสองรอกะห์
อืม
มีกี่เวลาล่ะมีซุฮรี มีอาสรีมีไอชะ
อืม
สามเวลาเนี่ย สำหรับคนที่เขาเดินทางเนี่ย อนุญาตให้เขาจากสี่เหลือสองจากสี่เหลือสองจากสี่เหลือสอง
ครับ
ทีนี้ ในกรณีของการรวมล่ะ ตะกี้ย่อแล้วนะ
อืม
ในกรณีของการรวมนั้น อนุญาต ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้เดินทางหรือไม่เดินทางก็ตาม
อืม
แปลว่าถ้าไม่เป็นผู้เดินทางเนี่ย ศาสนาก็อนุญาตให้ทำการรวมได้ แต่เป็นการรวมละหมาดแบบไม่ย่อ
เต็ม
ละหมาดเต็ม นั่นแปลว่าในการรวมนั้นมีสองรูปแบบ
ครับ
ถ้าเป็นสำหรับผู้เดินทางการรวมของเขาคือการรวมแล้วก็ย่อ
อืม
เพราะเขาเป็นคนเดินทาง
ใช่
นั่นแปลว่าเมื่อเขาย่อแล้วเนี่ยเขาก็รวม แต่สำหรับคนที่ไม่ใช่คนเดินทาง ไม่ใช่คนเดินทางไม่ใช่มุซาฟิร
ครับ
เขาจะได้สิทธิ์ของการเป็นคนที่รวมได้อย่างเดียว โดย ไม่อนุญาตให้ย่อ
อืม
รวมอย่างเดียวโดยไม่อนุญาตให้ย่อ
ครับ
ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยแปลว่า ย่อกับรวมเนี่ยมีสถานะต่างกัน มีสถานะต่างกัน
อืม
ย่อเฉพาะคนเดินทาง
ครับ
รวมแปลว่าเดินทางก็รวมได้ไม่เดินทางก็รวมได้
อืม
ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ถามว่าเอาแล้วมีหลักฐานอะไรอ่ะ เพราะในชุดความคิดเดิมความรู้เดิมเนี่ยเราเข้าใจว่า ถ้าเกิดจะรวมต้องย่อ
อืม
แล้วบางคนสงสัยนี่ขนาดว่าอาจารย์แล้วย่ออย่างเดียวไม่รวมได้ไหม ย่ออย่างเดียวไม่รวมก็ได้ เข้าใจนะ คนที่เดินทางเนี่ยเขาละหมาดย่อ แต่เขาไม่รวมแปลว่าเขาย่อและละหมาดในเวลา
อืม
ซุฮรีเหลือสองรอกอะห์ ให้สลามเสร็จเลิก
ก็ยังไม่
พอเข้าเวลาอัสรีก็ไปละหมาดอัสรีสองรอกอะห์
อืม
โดยไม่เอาซุฮรีกับอัสรีมารวมกันอนุญาต
ก็ทำได้
ทำได้ฉะนั้น ไม่จำเป็นว่าเมื่อย่อแล้วจำเป็นต้องรวมด้วย อันนี้ต้องเข้าใจใหม่
อืม
ว่าไม่เกี่ยวกัน
คือไม่ทำก็ไม่มีความผิด
นะครับ ไม่มีความผิดเป็นที่อนุญาตแต่ถามว่าแล้วถ้าเขาย่อเนี่ยแล้วเขาจะรวมด้วยได้ไหมได้
อ่า ได้
แต่ถ้าเขาย่อแล้วเขาไม่รวมได้ไหมได้
ได้อืม
เข้าใจนะ ทีนี้เอาแล้วแล้วการย่อแบบไม่รวมคือย่อในสภาวะของการเป็นผู้ไม่ไม่ใช่เป็นผู้เดินทางเนี่ย
อืม
เอาตัวบทมาจากไหน แน่นอนที่สุดครับพี่น้องศาสนาเนี่ย เราทึกทักเองไม่ได้ เราจินตนาการเองไม่ได้ เราทำโดยความรู้สึกไม่ได้ ทั้งหมดจะต้องมาจากตัวบทหลักฐานและตัวบทที่เป็นหลักการที่เรายอมรับกันคือตัวบทที่มาจาก แนวทางจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ในหะดีษของอิหม่ามมุสลิม จากซะอีดบินจุบัยร อันอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าว ญะมะอะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บัยนะซุฮริวัลอัศร วัลมักริบวัลอิชาบิลมะดีนะห์ ฟีฆอยริคอฟินวะลามะตริน
อืม
ที่บอกว่า จากท่านซะอีดบินจุบัยรจากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รวม เดี๋ยวฟังให้ดีนะ
ครับ
ได้รวม ระหว่างซุฮรีกับอัสรี มักริบกับอิชา ที่มะดีนะห์
อืม
ฟีฆอยริคอฟินวะลามะตอริน รวมในสภาพที่ไม่ได้อยู่ในภาวะหวาดกลัวและมีฝน
ครับ
กุนตุลิบนุอับบาส ฉันได้กล่าวกับอิบนุอับบาสว่าลิมาฟะอะลาซาลิก ทำไมนบีถึงทำดังกล่าวนั้นกอละไกลายุฮริยะ ลายุฮริยะอุมมะตะ
อืม
แปลว่าเพื่อที่จะไม่ให้เป็นความยากลำบาก
ครับ
ในหะดีษบทนี้ เราไปดูว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่มะดีนะห์นบีละหมาด มินกอยริคอฟินวะลามอตรินวะลาซาฟาริน ที่บอกว่าไม่ใช่เดินทางเพราะอะไรรู้ไหมเพราะนบีอยู่ที่มะดีนะห์
อืม
นั่นแปลว่าการรวมในขณะที่นบีอยู่ที่มะดีนะห์เป็นการรวมที่ไม่ใช่สาเหตุของการเดินทาง ไม่ใช่สาเหตุของความหวาดกลัวไม่ใช่สาเหตุของฝนตก
อืม
แปลว่านบีต้องการจะบอกให้รู้ว่าการรวมนั้นเป็น ที่อนุญาต
อืม
ถึงแม้ว่าคนคนนั้น จะไม่เป็นผู้เดินทางก็ตาม
ครับ
แต่ท่านนบีไม่ได้ทำอย่างนี้เป็นประจำท่านนบีทำให้เห็นหนึ่งครั้ง เพื่อให้รู้ว่าการรวมสำหรับบุคคลที่ไม่ใช่เป็นผู้เดินทางนั้นเป็นที่อนุญาต
อืม
เข้าใจนะครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็มาดูซิว่า ในกรณีในขณะที่นบีไม่ได้ทำเป็นประจำเนี่ย แปลว่า เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความยากลำบากในคำตอบ ในคำตอบ เอ่อของอิบนุอับบาส ซะอีดบินจูเบร ได้บอกกุนตุลิบนุอับบาสฉันเลยข่าวกับอิบนุอับบาสว่าลิมาฟะอาลาซาลิกะเพราะอิบนุอับบาสเป็นคนรายงาน ถามว่านบีทำอย่างนี้เพราะอะไรอ่ะ ท่านตอบว่าเพื่อจะได้ไม่ให้เป็นความยากลำบาก
อืม
นั่นแปลว่ากรณีที่เกิดมาชักกะ กรณีที่เกิดความยากลำบากในการที่จะละหมาดตามเวลาเนี่ย ในภาวะตรงนั้นเนี่ยหนึ่งอาจจะไม่สามารถทำได้ หรือทำได้ก็เป็นความยากลำบากในการที่จะทำ
ครับ
กรณีอย่างนี้เนี่ยสามารถจะเอาเวลาสองเวลามารวมกันโดยที่ไม่ต้องย่อได้เพราะว่าท่านไม่ใช่เป็นผู้เดินทางจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ด้วยเหตุนี้เนี่ยเชคซอลาอุซัยมีนจึงบอกว่า อนุญาตยัชมะบัยนะซุฮไรนี ลิฮาซิฮิลอาซาร์แปลว่าอนุญาตให้เอาเวลากลางวันสองเวลา ซุฮไรนี่แปลว่าเวลา ซุฮรีกับอัสรีเนี่ยมารวมกัน
อืม
อิซาวูยิดัตมาชักกะ
ครับ
เมื่อเกิด ความยากลำบาก หรือ เป็นจะไปทำตามเวลาเนี่ยเป็นเรื่องยากเนี่ยกรณีอย่างนี้เนี่ยเมื่อพบปัญหานี้เนี่ยสามารถที่จะยัชมะ บัยนัลวักตัยน์สามารถจะรวมได้ไม่ว่าจะเป็นซูรีอัสรี และการรวมแบบนี้เนี่ย ถ้าหากว่า เราจะเอาอัสรีมารวมซูรี
อืม
หรือจะเอาซูรีไปรวมอัสรีได้หมด กรณีที่ถ้าเกิดละหมาดตามเวลาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถ ก็ เอามารวมได้เลย
ครับ
ฉะนั้นประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อสภาพ ในตอนนั้นของเราเนี่ยยากต่อการที่จะละหมาดตามเวลา
อืม
ยากต่อการที่จะละหมาดตามเวลา กรณีอย่างนี้ให้ท่านสามารถที่จะรวมได้เลย ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยก็คือ สมมุติว่าคุณอาอีมเนี่ย จะต้อง เข้าไปในเมือง
ครับ
ยกตัวอย่าง แล้วก็ขับรถไปเอง ทีนี้ ไม่ว่าจะขับไปเองหรือนั่งรถสาธารณะก็ตาม
อืม
ประเมินแล้วเนี่ย ในเวลาข้างหน้าเนี่ยคือออกจากบ้านเนี่ยเวลาซุฮรี
ครับ
ประเมินแล้วว่าในระหว่างทางที่ไปทำธุระเนี่ย สถานที่ละหมาดก็ดีเวลาก็ดีเนี่ย อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถละหมาดได้
ละหมาดในเวลา
ละหมาดในเวลาคือไปรอถึงอัสรีแล้วก็ละหมาดอัสรีเนี่ยอาจจะไปทำไม่ได้
อืม
กรณีอย่างนี้เนี่ยประเมินดูแล้วเนี่ย ไม่ได้แน่เลย จะกลับมาอีกทีเนี่ยเผลอๆอิชา
อืม
แปลว่ามันจะต้องขาดอัสรีขาดมักริบ ถ้าประเมินสถานการณ์อย่างนี้แล้วมันจะยากละถ้าจะละหมาดตามเวลาเนี่ย คุณนาอีมใช้ทำอย่างนี้ได้เลยครับ เมื่อเข้าเวลาซุฮรี ให้ละหมาดซุฮรีสี่รอกะฮ์
อืม
เสร็จแล้วก็เอาอัสรีมารวมในเวลาซุฮรีโดยละหมาดสี่รอกะฮ์เหมือนกัน
ครับ
กรณีอย่างเนี้ยเขาเรียกการรวม
อืม
กรณีอย่างเนี้ยเขาเรียกการรวม
ใช้เหตุการณ์รวมนี่ ในฮุกกลมไหนอาจารย์ดอรูรอไหม
ก็นี่ไงกรณีที่มีความยากลำบากไงผมต้องบอกมาชักกอ
อืม เพราะเดี๋ยวผมจะมีอีกประเด็นหนึ่ง
ในในกรณีที่วูจิเดตมาชักกอไง
อืม
ประเด็นคือเพราะทำไมถึงเขาตีคำว่ามาชักกอรู้ไหมเพราะคำพูดของอิบนุอับบาสที่บอกว่าไกลายุฮริยะอุมมะตะฮูเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความยากลำบากนั่นแปลว่าถ้าทำแล้ว
อืม
ถ้าจะละหมาดตามเวลาแล้วมันเกิดความยากลำบากแปลว่ากรณีอย่างเนี้ยอนุญาตให้อะไรให้สามารถเอามารวมได้
อืมเพราะมีสองชุดความคิดอาจารย์ที่อาจารย์บอก
ครับ
เฮ้ยไปนี่สาวว่า อัสรีไม่ทันแน่เลย มักเร็บอีกนะ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรวมกลับบ้านรวมหลังอิชาเลยทีเดียว
อันนี้ผิด
อันนี้อีกชุดความคิดหนึ่งแต่ผิด
อันนี้หลายคนเข้าใจแบบนี้เป็นความคิดที่ผิด
อืม
อันเนื่องมาจากว่าการรวมเนี่ยมันต้องกลางวันรวมกลางวันกลางคืนรวมกลางคืน
ครับ
แปลว่าถ้าจะรวมกลางวันก็คือซูรีรวมอัสรีมักริบรวมกับอิชา
อืม
แต่นี้ถ้าเราจะบอกว่าเออไม่เป็นไรเราละหมาดซูรีเสร็จแล้วไปพอละอัสรีไม่ทันก็ไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวเวลากลับมาถึงบ้านอิชาเนี่ยก็ไล่มาตั้งแต่อัสรีมักริบแล้วก็อิชา
อืม
อันนี้ไม่ได้ ฉะนั้นแต่ถ้ากรณีที่ไปถึงจริงๆแล้วมันทำไม่ได้ ทุกกรณีไม่ว่าจะเหตุใดก็ตามแล้วเราก็มาทำได้ในเวลาที่มันเลยมาแล้วก็ทำในเวลานั้น
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้ไปรวม เข้าใจไหมเก็บไว้ไปรวมไปว่าไม่เป็นไรหรอกอัสรียังไม่ละหมาดเดี๋ยวไปรวมตอนกลับไปบ้านทีเดียวคือไล่ไปตั้งแต่อัสรีมักริบอิชาอันเนี้ยเป็นความคิดที่ผิด
อืม
เป็นเป็นการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับหลักการ ทีนี้สรุปความก็คือ กรณีของการรวม กรณีของการรวม ไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นผู้เดินทาง
อืม
เข้าใจนะ
ครับ
แปลว่าท่านไม่ใช่เป็นผู้เดินทางก็อนุญาตให้รวมได้ โดยมีเงื่อนไขว่าการรวมนั้นจะต้องไม่ใช่เป็นการทำเป็นประจำจนเหมือนการละหมาดปกติ
อืม เป็นบางครั้งบางคราว
ให้ทำ ในสภาพที่มีความจำเป็นเพราะคำตอบของอิบนุอับบาสพูดว่าไกลายุฮริยะอุมมะตะฮูไอการที่ไม่เกิดความยากลำบากมันหมายถึงว่ามันมีความยากลำบาก
ครับ อืม
แล้วก็เอาสิ่งนี้มาทำได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าอ๋อถ้าอนุญาตก็แปลว่าฉันไม่ต้องละหมาดห้าเวลา เดี๋ยวมันจะเหลือสามเวลา
<chuckles>
ใช่ไหม
ใช่
มันจะเหลือสามเวลาแล้วแปลว่าซุรีอัสรีหนึ่งมักริบอิชาสองซุโบฮ์สามจะกลายเป็นว่าห้าเวลาเหลือสามไม่ใช่
อืม
ต้องไม่ทำเป็นกิจวัตรประจำวันการรวมสำหรับคนที่ไม่ใช่เดินทางนั้นจะต้องเป็นการรวมเมื่อมีโอซรเมื่อมีอุปสรรคเมื่อมีมาชักกอเมื่อเป็นความยากลำบากในกรณีที่เรา อะไรครับไม่สามารถที่จะละหมาดในเวลานั้นได้
อืม
แต่ต้องไม่ทำจน มันกลายเป็นละหมาดประจำวันของเรา ต้องไม่ทำอย่างนั้น แต่สำหรับคนที่เดินทางเนี่ย
ครับ
เขาสามารถจะละหมาดย่อและรวมได้ สามารถจะละหมาดย่อและรวมได้หรือย่ออย่างเดียวแบบไม่รวมก็ได้
อืม
เข้าใจนะ ย่ออย่างเดียวแบบไม่รวมก็ได้
สำหรับคนเดินทางก็จะมีสิทธิ์อีกลักษณะหนึ่ง
ถูกต้อง ผมพูดอย่างนี้เพื่อให้ท่านเข้าใจว่า บริบทของการรวม กับบริบทของการย่อเนี่ย มันอยู่คนละสถานะกัน
อืม
เพราะหลายคนที่ผม ได้คุยเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าถ้าจะต้องถ้าจะรวมได้ไปว่าต้องย่อ
ครับ
แล้วถ้าจะย่อได้ต้องเป็นคนเดินทาง เขาก็เลยสรุปว่าคนที่จะมีสิทธิ์ในการรวมต้องเป็นคนเดินทางเท่านั้นถ้าไม่ใช่เดินทางแล้วรวมไม่ได้
อืม
เขาพ่วงกันเลย
อืม
ก็เลยพยายามอธิบายให้เข้าใจว่า บริบทของมันต่างกัน
ครับ
แต่นี่เมื่อท่านรู้อย่างนี้ท่านก็จะได้เข้าใจได้ ว่าอ๋อวิธีการปฏิบัติมันสามารถหรือผมยกตัวอย่าง ท่านละหมาดซุรีอัสรีเสร็จแล้ว
อืม
ออกไปข้างนอก ไม่มีเวลาจะละหมาดมักริบละคือทั้งสภาพทั้ง เอ่อเวลาเนี่ยมันไม่สามารถทุกกรณี
อืม
ท่านกลับมาที่บ้าน กลับมาที่บ้าน เมื่อกลับมาที่บ้านเนี่ยแปลว่าเวลาที่ท่านขาดคือมักริบ เพราะเข้าอิชาแล้ว
ใช่
ท่านสามารถจะเอามักริบไปรวมกับอิชา แปลว่าถึงแม้ว่าณตอนที่ท่านถึงบ้านน่ะมันเป็นเวลาอิชานะ
อืม
ท่านก็ให้ละหมาดมักริบก่อนสามรอกอะห์ เสร็จแล้วก็ละหมาดอิชาสี่รอกอะห์
อืม
มักริบให้สลามเสร็จจบ อิกอมะละหมาดอิชาสี่รอกอะห์ อนุญาตไม่ถือว่าท่านขาด
อืม
ไม่ถือว่าท่านขาด กรณีที่สตรี หมดประจำเดือนในเวลาอัสรี
ครับ
กรณีอย่างนี้เนี่ย ถือว่ายังอยู่ในเวลา ปราชญ์ยังบอกเลยว่าในเมื่อไปอยู่ในเวลาอัสรีให้ ทำความสะอาดร่างกายเสร็จให้ละหมาดซูรีสี่แล้วก็ละหมาด อัสรีสี่
อัสรีสี่
เพราะมันเป็นเวลาที่รวมได้
อืม
มันเป็นเวลาของกลางวัน คือถ้าหมดตอนเวลาซูรีไม่ใช่ปัญหา
ครับ
ซูรีเสร็จแล้วก็ละหมาดอัสรีแต่นี้ไปหมดในเวลาอัสรีถามเอาแล้วซูรีล่ะ ในเมื่อมันเป็นเวลาที่เหมือนกับเป็นเวลาที่สามารถรวมได้ ก็เมื่อท่านไปหมดเวลาอัสรีสามารถจะเอาซูรีไปรวมได้ก็ละหมาดซูรีสี่รอกอะห์แล้วก็ละหมาดอัสรี
อัสรีสี่
สี่รอกอะห์
อืม
อันนี้สามารถทำได้ลักษณะอย่างนี้
ครับ
นะฉะนั้นก็เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจนะครับว่าประเด็นเป็นอย่างนี้ ที่สำคัญก็คือว่าการอนุญาตอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการอนุญาตแบบไม่มีเงื่อนไข
อืม
คำว่าแบบไม่มีเงื่อนไขเนี่ยแปลว่าทำเหมือนละหมาดประจำวันอันนี้ไม่ได้นะ
ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยนบีทำแค่ถ้าไปไปดูในในเหตุการณ์เนี่ยทำแค่ครั้งเดียว